การเอาชีวิตรอดในป่าในสถานการณ์ที่เชื้อไวรัสซอมบี้แพร่ระบาดต้องอาศัยความรู้ การวางแผน การเตรียมตัว และการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน และนี่คือแนวทางในการเอาชีวิตรอดในป่าในวันที่เชื้อไวรัสซอมบี้แพร่ระบาด หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์พื้นฐานและเสบียง แน่นอนครับ การที่เราจะเข้าป่า เราควรที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์พื้นฐานและเสบียงในการเข้าป่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเข้าป่าเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะโอกาสเราที่จะรอดในป่าเนี่ยมันก็จะน้อย อย่างน้อยๆครับ เราจะต้องเตรียมพวกอาวุธ เครื่องมือเครื่องใช้ เสื้อผ้า อาหารสำรอง อาวุธเนี่ยเป็นไปได้ครับ ให้เลือกอาวุธมีคม อย่าเลือกอาวุธทื่อ เพราะอาวุธทื่อมันจะไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตในป่าเลย อย่างน้อยๆครับ เราเลือกใช้พวกมาเชนเต้ ขวาน มีดเดินป่า มันจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าในการที่เราจะใช้พวกอาวุธทื่อ และปืน ถ้ามีก็พกมาด้วยก็ดีครับในการเข้าป่า อย่างน้อยๆครับ เราจะใช้ในการป้องกันตัวได้ในป่าเนี่ย จากที่เราจะมีศัตรูสองประเภทก็คือมนุษย์กับซอมบี้ พอเราเข้าป่าเนี่ย เราจะมีศัตรูอีกประเภทหนึ่งก็คือสัตว์ป่า อย่างน้อยๆครับ เรามีปืนในการป้องกันตัว ดีกว่าที่เราจะห้าวครับ ใช้อาวุธเมลีในการสู้กับพวกหมี เสืออะไรก็ตามนะในป่า เพราะว่ายังไงเราก็สู้มันไม่ได้ แถมเราอาจจะบาดเจ็บโดยใช้เหตุ อย่างน้อยๆครับ เรามีปืนไว้ในการป้องกันตัว มันก็จะดีกว่าการใช้เมลีในการป้องกันตัว เครื่องมือเครื่องใช้ แน่นอน การที่เราจะเข้าป่าก็ต้องมีนะ อย่างเช่นพวกมีดพก เต็นท์ เชือก พวกสนาม อุปกรณ์ทำครัวแบบสนาม จริงๆก็ใช้กระทะบ้านก็ได้นะ กระติกน้ำครับ เอาไว้กรอกน้ำ เก็บน้ำอะไรพวกนี้ ไฟแช็ก หรือไม้ขีด ไฟฉาย ถ่านสำรอง แต่ถ้าเกิดบ้านใครพอที่จะมีพวกธนูหน้าไม้ หรือ เบ็ดตกปลานี้ก็พกมาด้วยก็ดีนะ เพราะว่าอาวุธพวกนี้มันสามารถใช้ในการล่าได้ ถ้ามีมันก็จะเพิ่มโอกาสที่เราจะรอดในป่าได้มากขึ้น แล้วก็เสื้อผ้าครับ เป็นไปได้ครับ เสื้อผ้าเนี่ยควรที่จะต้องเลือกเสื้อผ้าประเภทที่มีความหนา หรือเป็นเสื้อผ้าสำหรับเดินป่า หรือถ้าไม่มีเอาเสื้อผ้าที่หนาไว้ก่อนครับ เพราะว่าในป่ามันจะมีพวกกิ่งไม้ โอกาสที่เราจะถูกพวกกิ่งไม้บาดแขนขาก็สูง มันก็มีแหละก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอก แต่มันก็มี การเป็นแผลในป่าเนี่ย โอกาสติดเชื้อสูงกว่าการที่เราอยู่ในเมืองนะ เป็นไปได้ครับ เลือกเสื้อผ้าครับลำลองเนี่ย ชุดลำลองที่เราไว้ใส่ในการเดินป่าเนี่ย ให้มันมีความหนา กางเกงก็เป็นพวกเกงยีนหรือเกงเดินป่าก็ได้ ส่วนรองเท้าเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ผ้าใบสักเท่าไหร่ครับ เพราะผ้าใบใส่เดินป่าไม่ค่อย work แต่ถ้ามันไม่มี choice เลือกก็ใช้ก็ใช้ผ้าใบดีกว่ารองเท้าแตะนะครับ รองเท้าถ้าพอมีให้เป็นรองเท้าเดินป่าหรือรองเท้าบูทไปเลย ถุงมือพกมาด้วยก็ดี แล้วก็ชุดกันฝนครับ ควรที่จะต้องมี เพราะว่าในป่าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ ฝนตกเพราะว่าสภาพอากาศภายในป่าเนี่ย มันค่อนข้างแปรปรวนดีไม่ดีเดินเดินอยู่ฝนตกก็เป็นไปได้ อย่างน้อยๆครับเรามีเสื้อกันฝนหน่อยเอาไว้ป้องกันน้ำฝนเสื้อกันหนาวบอกเลยว่าควรที่จะต้องพกไปด้วยนะเพราะว่าคือการเข้ามาในป่าเนี่ยเราคงไม่ได้พกผ้านวมหรอกอืมอย่างน้อยๆครับเรามีชุดกันหนาวเอาไว้ใส่กันหนาวในยามค่ำคืนในป่าเพราะมันจะหนาวมากใส่แค่ให้เราสามารถนอนได้เพิ่มความอบอุ่นเวลาเรานอนในเต็นท์อาหารและน้ำสำรองเนี่ยเป็นไปได้ครับให้เลือกเป็นอาหารกระป๋องจะดีมากๆเลยและก็พยายามจัดยังไงก็ได้ครับให้เราสามารถใช้อาหารและน้ำเนี่ยอยู่ให้ได้ประมาณเจ็ดวันในป่าเราจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองครับในป่าเพื่อที่เราจะได้หาแหล่งที่อยู่แหล่งอาหารแหล่งน้ำให้เจอก่อนเราควรที่จะต้องมีอาหารสำรองและน้ำติดมาด้วยไม่อย่างนั้นแล้วก็ถ้ามาโดยที่เราไม่มีอะไรกินเลยโอกาสที่เราจะรอดในป่ามันก็จะติดลบ สอง สร้างที่พัก แน่นอนครับข้อเนี้ยผมก็มองว่ามันเป็นข้อที่สำคัญเราควรที่จะหาแหล่งที่อยู่อาศัยสำหรับตัวเราเองหาพื้นที่ที่มันเหมาะสมในการทำบ้านเพราะว่า เราจะมาใช้แต่เต็นท์อะในการ อยู่อาศัยแบบทนโท่อะมันไม่ได้นะมันไม่มีความปลอดภัยสำหรับเราเลยอย่างน้อยๆครับเราควรที่จะต้องหาจุดที่มันสามารถทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราปลอดภัยเวลาเราหลับนอนในยามค่ำคืนแล้วก็เวลาเราไปไหนมาไหนเราจะได้มีที่ซุกหัวนอนมีที่กลับมาเนาะที่เขาเรียกว่าบ้านแล้วก็ถ้าเกิดเราได้บริเวณที่จะทำบ้านแล้วเป็นไปได้ครับหลังจากทำบ้านเสร็จทำรั้วล้อมบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำกับดักด้วยเป็นไปได้ทำกับดักไว้ล้อมบ้านเลยครับเพราะว่าไอ้กับดักพวกนี้มันจะเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงเราได้ ในเวลาเราอยู่ในบ้านคือเวลาเราหลับนอนเราไม่รู้ตัวหรอกครับว่าจะมีอะไรมาหาเราอย่างน้อยๆครับเรามีกับดักเนี่ยเอาไว้เป็นตัวป้องกันในเวลายามที่เราเผลอหรือทำกิจกรรมในบ้านเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้อะไรก็ตามครับเข้ามาประชิดกำแพงบ้านเราได้อะโอกาสที่กำแพงบ้านเรามันจะพังหรือบ้านเรามันจะพังหรือมันจะเกิดอันตรายกับเรามันก็มีพยายามมาเช็คพวก กับดักเราด้วยเผื่อถ้าโชคดีครับมีกวางหรือกระต่ายหรืออะไรก็ตามครับที่สามารถกินได้มาตกโดนกับดักเรา happy ครับแต่ถ้ามีซอมบี้เราก็ควรที่จะต้องจัดการศพของพวกซอมบี้ให้ออกจากกับดักแล้วเราก็ต้องทำกับดักใหม่ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ป้องกันเราต่อไม่ใช่ปล่อยทิ้งเอาไว้ สาม แหล่งอาหารและน้ำแน่นอนครับข้อนี้สำคัญมากผมขอย้อนกลับไปข้อสองนิดนึงครับ เป็นไปได้ครับข้อสองเนี่ยถ้าเราจะหาแหล่งที่พักอาศัยเป็นไปได้ครับให้หาแหล่งที่มันใกล้กับแม่น้ำเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวในน้ำครับโอกาสที่เราจะเจอปลาก็สูงถ้าเราเจอแหล่งน้ำเนี่ยเราก็จะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเรามากขึ้นอย่างน้อยๆครับเราจะมีน้ำกินแหละ แต่น้ำเราก็ไม่ใช่ว่าจะไปกรอกปากได้เลยนะต้องเอามาต้มก่อนนะ <laughs> ต้องมาต้มกินก่อนนะครับ น้ำมันต้องสะอาดผ่านกระบวนการการฆ่าเชื้อ แล้วก็ถ้าเกิด จำข้อหนึ่งได้ ถ้าบ้านใครมีเบ็ดตกปลานะครับ พกมา เราสามารถตกปลาครับ ถ้าวันหนึ่งเราตกปลาได้ตัวสองตัวอย่างน้อยๆครับ เราก็จะไม่ต้องออกไปล่าสัตว์หรือหาอาหารในป่าเลย อีกอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมครับ พยายามหาแหล่งอาหารด้วย นอกจากน้ำแล้วอะคือไอ้คำว่าแหล่งอาหารเนี่ย ผมจะเอาเป็นว่าเป็นพวกผลไม้ป่า หรือแหล่งที่เป็นแบบพวกสัตว์ป่าอยู่อาศัยกัน อย่างเช่นพวกหมูป่าเอ่ย กวางเอ่ย แต่มันก็หายากไอ้พวกนี้มันไม่ใช่หาง่ายนะ แต่พูดไว้ก่อน <laughs> นั่นแหละครับ เราควรที่จะต้องหาแหล่งพวกนี้เอาไว้สำคัญมากๆ แล้วก็นี่ผมขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเรื่องสมุนไพรนะ เรื่องสมุนไพรเนี่ย ในป่ามันไม่มี ร้านขายยา แล้วถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมาเนี่ยอาห้าเลยนะ เราควรที่จะต้องมีความรู้เรื่องสมุนไพรไว้หน่อยก็ดี เพราะในป่าเนี่ยเราจะต้องพึ่งพวกสมุนไพรในการรักษาโรคแล้วก็รักษาแผลของเราด้วย สี่ หลีกเลี่ยงการปะทะ ข้อนี้เนี่ยผมเองก็รู้สึกว่ามันย้อนแย้งกับจิตใจผมอยู่นิดนึง ให้เราหลีกเลี่ยงการปะทะเนี่ยพอเข้าใจครับกับคน แต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงการปะทะกับซอมบี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เป็นไปได้ครับ ถ้าเราเจอซอมบี้ในป่า ถ้าสามารถปลิดชีพเขาได้ ปิดไปเลยครับ เพราะอะไร การที่เรา ลดจำนวนซอมบี้ในป่า ได้ทันทันทีนะมันจะดีกับตัวเรามากๆเวลาเราเข้าป่าเนาะ เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าโอเค เราปล่อยซอมบี้ตัวนี้ไว้มันไปไหนแล้ววะ เราไม่รู้ถูกไหม อย่างน้อยๆครับ เจอแล้วจัดการเลย จะดีมากกับซอมบี้ แต่ถ้าเจอมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เป็นไปได้ครับ ถ้าเขามาคนเดียว หรือมาสองคนขึ้นไปเนี่ย อย่าเข้าไปยุ่ง แต่ถ้ามาคนเดียวแล้วเรารู้สึกว่า โอเค เขาน่าจะ friendly เราอาจจะไปแบบทักทายเขาได้นะ แต่ถ้าเป็นไปได้ครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเกิดเรายังรู้ว่าตัวเองยังไม่แข็งแรงมากพอเนี่ย อย่าพึ่ง ไปยุ่งกับมนุษย์นะ เพราะเราไม่รู้เลยครับว่าในโลกที่มันปั่นป่วนไปด้วยเชื้อซอมบี้อะไรพวกนี้มนุษย์จะมีความคิดยังไง แต่ที่แน่ๆครับ ผมมั่นใจเลยมนุษย์จะเห็นแก่ตัวมากขึ้น ห้า การดูแลตัวเอง แน่นอนครับว่าข้อที่ห้า การดูแลตัวเองผมว่าสำหรับคนเรามันก็ไม่ต้องสอนหรอกมั้ง เอาจริงผมก็ข้ามไปข้อหกเลยแล้วกัน เฮ้ยอยาก แน่นอนครับว่าข้อห้าเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อที่ผมก็ลังเลเหมือนกันว่าจะยกมาดีไหมแต่ผมขอยกแล้วกันนะครับอืมหมดแก้วอ่ะล้อเล่น คือการดูแลตัวเองในป่าเนี่ย ผมมองว่ามัน ยากนะ มันไม่เหมือนอยู่ในเมืองอ่ะ คือในเมืองมันยังมีหมอมีร้านขายยาถูกไหม แต่ในป่าเนี่ยมันไม่มี คือถ้าเราป่วยครับ อย่าห้าวครับ อย่าห้าวแบบฝืนตัวเอง และถ้าเกิดเราเป็นแผล ควรที่จะรักษาบาดแผลทันที อย่าไปกินอะไรมั่วซั่วครับ ถ้าเราไม่มั่นใจ โดยเฉพาะพืชป่า ผลไม้ป่า คือเราควรที่จะต้องเลือก ในระดับหนึ่งเพื่อตัวเราเอง กินไปถ้าขี้แตกก็ยังดีครับ แต่ถ้าเกิดกินไปแล้วตุยเนี่ยก็ก็ดีนะ ถ้าตุยในจังหวะนั้นเราก็จะไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆด้วย เออหยอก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 แหมเราก็ต้องรักชีวิตถูกไหม แล้วก็อีกอย่างนึง ทุกคนอาจจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย มึงอยู่ในป่ามึงยังจะรักสะอาดอะไรขนาดนั้นวะตอมอะไรเงี้ย อืม ผมก็จะบอกว่า ใช่ครับ อยู่ในป่าเนี่ยถ้าอยู่ใกล้แหล่งน้ำครับ อาบน้ำนะ เป็นไปได้ทำความสะอาดเนื้อตัวให้สะอาดครับ มันอาจจะดูแบบว่า เอ้ย เราสำอางไปปะวะอยู่ในป่ามันก็ต้องแบบสกปรกปะอะไรเงี้ย ตื่นมามันก็ต้องไปลุยมันก็สกปรกอยู่แล้ว มันก็ใช่ แต่อย่างน้อยๆครับ เราควรที่จะต้องดูแลตัวเอง ทำให้ตัวเองสะอาดครับ มันสำคัญมากนะ เราต้องรักสะอาดด้วย เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลจากเชื้อโรค หก การวางแผนเอาชีวิตรอดระยะยาว การวางแผนเอาชีวิตรอดระยะยาวในป่านะครับ ผมบอกเลยว่ามันสำคัญมาก โคตรสำคัญเลย ต้องวางแผนให้ดี หลักๆเลยคือเรื่องอาหารและน้ำครับ สำคัญมาก เรามีที่เก็บอาหารหรือยัง เรามีที่สำรองน้ำหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้แม่น้ำก็สบายหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำหรือแบบหวังแต่น้ำฝนอย่างเดียวเงี้ย ก็ต้องกักตุนน้ำให้ดี หรืออยู่ไกลจากแหล่งน้ำก็ตามนะครับ เราจะต้องวางแผนเรื่องนี้ให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมันไม่ balance กัน โอกาสที่เราจะลำบากมันก็สูง บางทีเนี่ยฮะ ถ้าเราคิดจะอยู่ยาวๆแล้วอะแบบไม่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 หนีไปไหนแล้วนะ แบบเราจะอยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ย ในการวางแผนนั้นน่ะ เราควรที่จะต้องมีการหามนุษย์เข้ามาช่วยช่วยงานในบ้านเรา พูดเหมือนเป็นแรงงานทาสเลย เออจะพูดว่าไง เข้ามาแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน เออ มันก็ดู family ไป อ่า เข้ามาเป็นกลุ่ม กลุ่มก้อน เพราะว่าอย่างน้อยๆครับ การที่เราอยู่แบบคนเดียวในแบบนานๆคนเดียวมันเครียดครับ แล้วก็มันเหนื่อย มันใช้แรงค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะจัดแจงในการทำอะไรแต่ละอย่างค่อนข้างยาก ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถหาผู้คนเข้ามาร่วมกลุ่ม แล้วก็ช่วยกันดูแลบ้านแล้วก็ขยายกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันปกป้องซึ่งกันและกันเนาะ มันจะดีกว่า ถ้าเกิดเรามันจะอยู่ระยะยาวอยู่คนเดียวผมบอกเลยว่าอาจจะลำบาก แต่เอาจริงๆผมจะพูดว่าลำบากก็ไม่ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าอยู่คนเดียวมันก็สบายกว่าอยู่หลายคน แต่แค่อยู่หลายคนอ่ะมันจะสบายกว่าตรงที่สามารถแบ่งงานกันได้ อืม ว่าใครถนัดอะไรใครทำอะไรได้นะครับ ก็อันเนี้ยวางแผนให้ดี หลักๆก็คือเรื่องทรัพยากรครับ ก็พวกน้ำอาหารและความปลอดภัยบริเวณรอบบ้านเรา อันนี้ก็สำคัญครับ พยายามตรวจเช็คให้ดีครับว่าในบริเวณรอบบ้านเรามันปลอดจากซอมบี้มากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็เป็นไปได้อย่าลืมจัดการซอมบี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการจัดการเลย แล้วถ้าเกิดซอมบี้มันเริ่มมันกูกูกันมากขึ้นเนี่ย บ้านของเราเองอ่ะอาจจะไม่ปลอดภัย เจ็ด สุขภาพจิต แน่นอนครับ การอยู่ในป่าเนี่ย เราควรที่จะต้องให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็คิดบวกเข้าไว้นะ อย่าปล่อยให้ความสิ้นหวังมันครอบงำเราเด็ดขาด มันอาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรบ้าๆได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ครับ พยายามตั้งเป้าหมายรายวันเอาไว้เลย ว่าวันนี้เราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไร สร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองในการแบบใช้ชีวิตในป่าไปในแต่ละวัน อย่าให้ตัวเองอยู่นิ่งนะครับ เพราะไม่อย่างนั้น แล้วก็ความสิ้นหวังมันจะได้ครอบงำเจ้า แล้วเจ้าก็จะเป็นความชอบงำสิ้นหวัง อะไรอ่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดข้อนะครับ ก็สำหรับการเอาชีวิตรอดในป่า โดยรวมนะผม ก็ยังไม่อยากแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะหนีซอมบี้เข้าป่าในการเอาชีวิตรอดนะครับ ผมบอกเลยว่าในป่าเนี่ยถ้าเราไม่มีเทคนิคเทคนิคเหมือนกับพวกนายพราน หรือคนที่เขาแบบเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้จริงๆอ่ะคือเราจะไม่มีทางที่จะเอาชีวิตรอดในป่าได้เลย คือมันมันโอกาส จะพูดว่าไงดี คือมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับคนเมือง นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านเป็นนายพรานอยู่แล้ว หรือเป็นแบบเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย โอกาสที่จะรอดในป่าเนี่ย คนจำพวกนี้เขาจะมีโอกาสมากกว่า ในการเอาชีวิตรอดในป่านะครับ ชาวบ้านในในหน้าที่นี้คือชาวบ้านที่แบบติดติดป่าอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบชาวบ้านที่แบบอยู่ตามทุ่งนาอะไรอย่างนี้ก็ก็ไม่รอดนะครับ ก็นั่นแหละครับ โดยรวมแล้วทั้งหมดเจ็ดข้อก็คือ guideline ในการเอาชีวิตรอดในป่า แต่นั่นแหละ อย่างที่ผม พูดไว้เสมอว่า ถ้าคิดจะเอาชีวิตรอด จริงๆ ควรอยู่บ้านครับ ไม่ควรเข้าป่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าป่าเนี่ย เราจะเจอศัตรูประเภทที่สามก็คือสัตว์ป่า แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราไม่มีทักษะมากพอ เราก็อาจจะชัตดาวน์ตัวเองในป่า โดยที่เรายังไม่โดนซอมบี้กัดเลยก็ได้ เมื่อเมื่อครับ เราไม่ต้องเจอเลยสัตว์ป่าที่ดุร้ายครับ เราแค่เข้าไปครับ เอาชีวิตรอดให้ได้ถึงเจ็ดวัน เมื่อเมื่อไม่ถึงเจ็ดวันเลยด้วยเลยด้วยซ้ำครับ ก็อาจจะชัตดาวน์ตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ โดนปิดเครื่องไปเนาะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าโอเคเจ็ดข้อของผมเนี่ย มันยังมีมากกว่านี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการคอมเมนต์มา หรือว่าถ้าเกิดมีไอเดียที่ เจ๋งกว่าที่ผมได้ แนะนำไปก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย